กับตัวนี้ก็เป็นตัวกระเป๋าใส่ หูฟังบลูทูธที่เป็นลักษณะเคสอย่างเช่น AirPods ตัวนี้นะครับ เราก็ใส่ไว้ด้านในนะครับ เพื่อบางคนกำลังที่จะ ใช้งาน AirPods แล้วก็ต้องการพกพาไปไหนมาไหนป้องกันการตก ระหว่างใช้งานนะครับ ตัวเคส เราก็สามารถใช้ตัวนี้ปกป้องได้นะครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบโยนให้เพื่อนได้ดูนะครับ เราใส่ไปแล้วนะครับ ตัวหูฟังก็อยู่ด้านในเคสนะครับ เดี๋ยวเราจะโยนให้ดูนะครับ เพื่อนๆลองดูด้านล่างจุดนี้นะครับที่ตก ประมาณ 1 เมตรนะครับ ก็ไม่ได้รับผลกระทบอะไรนะครับ เนื่องจากตัวเคส สอบแรงไว้เยอะนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะโยนให้สูงกว่านี้นะครับ เดี๋ยวจะโยนประมาณ 2 เมตรครับ มีการขยับนิดหน่อยนะครับ แต่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ลองให้เพื่อนได้ดูนะครับ ผมคนกำลังต้องการหาเคสแบบ ป้องกันการตกต่างๆได้ถือว่าโอเคนะครับ ของ ugreen นะครับตัวนี้ เพื่อนๆสนใจตัวเคสกระเป๋าแบบนี้นะครับ หรือว่าสนใจ AirPods รุ่นต่างๆ ก็ดูได้ในตะกร้า ผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นอยู่ในวิดีโอตอนนี้ได้เลยนะครับ